เบลล่าราณีถึงกับอึ้งเมื่อเห็นหุ่นขี้ผึ้งตัวเอง ดีเทลเหมือนมาก นี่มันแม่พุดตานชัดๆ ก่อนหน้านี้ทำเอาแฟนๆ ต่างฮือฮาเมื่อรู้ว่านางเอกสาวเบลล่าราณีแคมเปญหรือแม่หญิงการะเกดและแม่พุดตาน ได้รับเกียรติจากพิพิธภัณฑ์หุ่นขี้ผึ้งมาดามทุสโซแบงคอกให้เป็นแบบในการปั้นหุ่นขี้ผึ้งซึ่งเบลล่าถือเป็นคนดังอันดับที่ สิบห้า ของวงการบันเทิงไทย และเป็นนางเอกละครคนที่สามต่อจากนางเอกรุ่นพี่อย่างแอนทองประสมและแพนเค้กเขมมะนิด ล่าสุดวันที่ สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้มีการเปิดตัวหุ่นขี้ผึ้งเบลล่าให้ชมพร้อมกันเป็นครั้งแรก ซึ่งเป็นโปรเจกต์ที่ซุ่มเงียบมานานถึง สอง ปี งานนี้สาวเบลล่าได้เปิดใจหลังเห็นหุ่นขี้ผึ้งของตัวเอง เป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่มากในชีวิตที่มีหุ่นขี้ผึ้ง ตอนที่ได้รับการติดต่อคุยนานเกือบสองปีแล้ว ทีแรกก็ตกใจและดีใจ ไม่คิดว่าเราจะมายืนในวันนี้ได้ อึ้งเหมือนกันได้เห็นจากรูป และพอได้เห็นตัวจริงของหุ่นแล้ว ดีเทลส่วนต่างๆ เหมือนมากๆ มาฟังเบลล่าเล่ากันค่ะ
ดีใจดีใจ เออ
เบลคะพูดถึงความรู้สึกในวันนี้
ค่ะก็เป็นโอ้โหโอกาสที่ยิ่งใหญ่มากในชีวิตนะคะ ได้มีหุ่นขี้ผึ้งนะคะกับมาดามทุสโซค่ะ ก็วันนี้เป็นงานเปิดตัวหุ่นขี้ผึ้งของเบลล่าราณีเองค่ะ
ตอนที่รับการติดต่อไปยังไงบ้างคะ
คือจะบอกว่า process ของการคุยกันกับมาดามทุสโซทำมานานมาก แล้วก็อุบโปรเจกต์นี้ไว้นานมากๆเลยค่ะ ก็ตอนแรกได้รับการติดต่อมาก็เอาจริงก็แบบเออตกใจนิดนึง เพราะว่าเราอะก็เคยมาดูใช่ป่ะคะแล้วเราก็ไม่คิดว่าเออจะมีเราในวันนี้ที่แบบจะได้มาร่วมงานกับมาดามทุสโซค่ะ ก็ดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากๆเลยค่ะ
ครั้งแรกที่เห็นหุ่นเป็นไงบ้าง
ก็อึ้งเหมือนกันค่ะตะลึงเลยคือตอนแรกได้เห็นเป็นรูปก่อน ก็รูปก็รู้สึกว่าเหมือนแล้วแต่พอได้มาเห็นตัวจริงของหุ่นอะนะคะ คือ detail รายละเอียดอะไรต่างๆ คือมันใช่มากแล้วเบลก็คือไปยืนจ้องเหมือนจ้องตัวเองอยู่แล้วแบบตาเหมือนมากอะไรเหมือนมากคือแบบไรผมอะไรอย่างเงี้ยคือเหมือนหมดเลยคือแบบดีใจมากๆเลยค่ะ
เส้นเลือดเส้นเลือด
ใช่ค่ะก็คือมีการมาเก็บงานที่ไทยต่อด้วยในเรื่องของแบบสีผิวอะไรอย่างเงี้ยเบลก็คือได้มายืนเทียบกับหุ่นอีกรอบหนึ่งที่ไทยด้วยค่ะ
นานแค่ไหนเบลระยะการทำเตรียมเตรียมงานปั้น
โหเบลคิดว่าคืออ่าตอนที่เบลได้เริ่มเข้ามาแล้วอะนะคะคือประมาณประมาณครึ่งปีได้ค่ะคือทำมาตั้งแต่ปีที่แล้วค่ะแต่ว่าเอ่อระยะเวลาในการคุยหรือว่าการเตรียมงานเนี่ยคือนานมากคือแบบสองปีได้มั้งคะ
เห็นว่าตอนไปทำมันยุ่งยากมาก เลือกลูกตาเยอะมากใช่ไหมพี่เบล
ยากค่ะ แล้วก็ต้องเอ่อเหมือนก็คุยกันว่าเราจะยืนแบบโพสท่าไหนหรือใส่ชุดอะไรเครื่องประดับแบบไหนที่จะพอดีที่สุดในการที่ตัวหุ่นของเราจะได้ไปทั่วโลกแล้วเราก็ไม่ใช่แค่เป็นตัว character หรือตัวละครเท่านั้นจากบุพเพสันนิวาสอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่ามันเป็นการ present ถึงความเป็นไทยได้ใส่ชุดไทยแล้วก็ได้ present ความเป็นไทยออกไปให้ทั่วโลกด้วยอะค่ะ เพราะว่าคือก็มีจองไปหลายประเทศแล้ว มีไปแบบลอนดอน ไปจีน ไปไต้หวัน แล้วก็หลาย ๆ ประเทศค่ะ
เขาต้องเดินสายเยอะเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ <chuckles> ตัวไม่ได้ไปส่งหุ่นไปค่ะ
ยิ่งยิ่งเขามีการ request ก่อนที่
จะเห็นหุ่น
หุ่นจะปั้นขึ้นมาอีกเบลรู้สึกภูมิใจไหมว่าเฮ้ยเราได้เป็นหนึ่งในนักแสดงไทยที่เราได้ส่งออกความภาคภูมิใจของเรา
ค่ะ ภูมิใจแน่นอนค่ะ แล้วก็ดีใจมากขึ้นด้วยที่ เอ่อ เป็นหุ่นที่ได้ใส่ชุดไทยด้วย เพราะว่าเป็นหุ่นที่ได้ใส่ชุดไทยหุ่นแรกด้วยค่ะ
มันยิ่งกว่าการเอาคือเบลล่าไปก็คือความเป็นไทย
ใช่ค่ะ ก็คือเหมือนคนก็จะได้รู้จักเบลมากขึ้นในฐานะนักแสดง แล้วก็ได้รู้จัก เอ่อ ชุดไทยและความเป็นไทยด้วยผ่านหุ่นขี้ผึ้งของเราค่ะ
ผลงานของเราก็อยู่ในนั้นด้วย
ใช่ค่ะ ก็เพราะว่า เอ่อ ได้แรงบันดาลใจก็คือจากบุพเพสันนิวาสนั่นแหละค่ะ
ในมุมมองของเราจริงๆแล้วการที่คนคนหนึ่งจะมีหุ่นขี้ผึ้งเป็นของตัวเองจะต้องเป็นคนยังไงอะพี่เบล
<chuckles> จะต้องไปทำยังไงเหรอคะ ก็ เอ่อ ไม่กล้าพูด <chuckles> เอาเป็นว่าเหมือนผลงานที่เราตั้งใจทำออกไปมาก ๆ แล้วก็ผลงาน เอ่อ ละครชิ้นเนี้ยมันได้รับ เอ่อ ความสำเร็จ ประสบความสำเร็จไปไม่ใช่แค่ไทย แต่เป็นทั่วโลกด้วย อันนี้ก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งจุดที่ทำให้มาดาม Tussauds รู้สึกว่าอยากจะมีแบบหุ่นขี้ผึ้งที่เป็นของเบล เป็นคาแรกเตอร์ของเบลค่ะ
ให้เบล ให้เบลฝากเชิญชวนหน่อย คนที่อยากเห็นเบลล้างล้างมืออยู่กี่ของ
อืม เหมือนมากเลยนะคะ หุ่นขี้ผึ้งเบลล่าค่ะ ก็มาดูได้ที่มาดามทุสโซนะคะ ตั้งแต่ เอ่อ สิบ โมงนะคะ ถึงทุ่มหนึ่งค่ะ มาดูได้เลย คือแบบเบลเห็นแล้วเบลยังขนลุกเองเลยค่ะ ยังไงก็ฝากทุกคนมาดูกันเยอะๆด้วยนะคะ อืม อืม
เรื่อง
อืม
พี่แอนมีหลายคนมีคนไปตั้งกระทู้ถามทำไมเบลล่าไม่เคย
ในพันทีว่าทำไมไม่รับ เล่นละ
เล่นละครกับพี่แอนเป็น
โอ๊ย
คืออะไรมีอะไรหรือเปล่า
ไม่มีอะไร คือความจริงประเด็นเนี้ยไม่น่าเกิดขึ้นด้วยซ้ำ เพราะว่าคือถ้าทุกคนได้ดูสัมภาษณ์เบลอะ เบลก็คือจะพูดบ่อยมากๆว่าแบบเออพี่เบล เอ้ย พี่แอนเป็น idol ของเบล แล้วก็เป็นแบบนักแสดงที่เบลชื่นชอบมากๆค่ะ คือพี่แอนอะมีติดต่อเข้ามาหนึ่งครั้ง แต่ว่าคือเหมือนด้วยระยะเวลาด้วยคิว หรือว่าปัจจัยหลายๆอย่าง ก็เลยทำให้ครั้งนั้นไม่ได้ร่วมงานกัน แต่ว่าก็เชื่อว่าแบบยังไงก็จะได้เจอกันหรือว่าทำงานด้วยกันอยู่แล้วในอนาคตอะค่ะ
กลายเป็นคนจับไปโยงมั่วตัวแบบว่า
ไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไรเลย รักพี่แอนมากค่ะ
เบลไม่ได้กลัวเข้าห้องดำใช่ไหมเวลา
ไม่เออ
ค่ะ
เล่นละครกับพี่แอนอะ
ไม่ได้กลัวเข้าห้องดำกับพี่แอนใช่ไหม
ไม่กลัวค่ะ คือเอาจริงๆ ถ้าได้มีโอกาสได้เล่นกับพี่แอนก็เหมือนได้ ได้ทำงานร่วมกับ idol ของเรา เราก็อยากทำด้วยอยู่แล้วอะค่ะ
ที่ผ่านมามีการเคยเคยแบบทาบทามกันมา
ใช่ค่ะ เคยคุยกันหนึ่งครั้งค่ะ
หลังจากนี้ถ้าติดต่อมาไม่ปฏิเสธแล้วไหม
คือถ้าคิวได้หรืออะไรต่างๆอย่างเงี้ยก็พร้อมอยู่แล้วค่ะ
พอมีดราม่าขึ้นมาเกิดได้คุยกับพี่แอนบ้างไหมคะ
ยังไม่ได้คุยเลยค่ะ คือน่าจะตอนที่เบลอยู่ต่างประเทศมั้งคะอืม
แต่เรากลัวไหมว่ากลัวจะมีคนเข้าใจผิด เชื่อไปตามคอมเมนต์ที่แบบว่าโอ้โหไป
โอ้ไม่ไม่มีอะไรไม่มีอะไรเลยค่ะ
แต่เมื่อเมื่อกี้เห็นบอกว่าพี่แอนเป็นไอดอลเป็นไอดอลในด้านอะไรยังไงบ้างครับ
เออในด้านไหนครับ
โอ้ก็หลายๆอย่างเลยเรื่องการแสดงพี่แอนก็สุดยอดอยู่แล้วแล้วแบบมาเป็นผู้จัดอีกอะไรอย่างเงี้ยเบลจะบอกว่าตอนที่เบลเรียนโทอ่ะเบลทำเรื่องเกี่ยวกับบริษัทพี่แอน เป็นเล่มจบของเบลค่ะ
ก็คือได้ไปศึกษา
ใช่ค่ะ
ศึกษาเกี่ยวกับบริษัทเขาด้วย
ใช่ค่ะ
เออ
แต่เบล
แต่ว่า แต่แต่ก็ยังไม่ได้มีโอกาสได้ร่วมงาน
ใช่ใช่ค่ะ
แต่เบลก็เชื่อใช่ไหมว่าพี่แอนจะเข้าใจนะตอนนั้นที่เราแบบปฏิเสธไปว่าคิวมันไม่ได้อะไรเงี้ย
พี่แอนเข้าใจค่ะเพราะว่าพี่แอนก็ทำงานตรงนี้มานานแล้วก็เหมือนอยู่วงการเดียวกันน่ะเนาะก็เออแบบเข้าใจปัจจัยหลายๆอย่างค่ะ
ไหนลองคาดคะเนซิว่าถ้าเบลล่าต้องร่วมงานกับพี่แอนทองประสมที่เป็นผู้จัดจะเป็นแบบไหนเวอร์ชันไหน
คาดคะเน โอ้โฮ ให้พี่แอนเขาเสนอเถอะค่ะเบลไม่กล้าพูดหรอก
หรือเราต้องขายเราต้อง present ตัวเองออกไปไหม หนูมีดีนะคะพี่แอน
<laughs> โอ๊ยเล่นได้หมดค่ะ
แต่เคยเห็นละครพี่แอนแต่ละเรื่องก็คือ
เข้มข้นเอาจริงๆคือถ้าได้เล่นมันก็เป็นการพิสูจน์ฝีมือของตัวเองอีกอย่างหนึ่งด้วยค่ะ
แต่เบลก็คือแบบได้ยินแบบขนานนามของพี่แอนใช่ไหมว่าเนียบทุกอย่างอะไรเงี้ย
<chuckles> ก็ดีแล้วเราจะได้เก่งไง
เออ
อืม
สู้ได้ไม่ใช่เรื่องนะแบบแบบรับมือ
ตอบเออ
<chuckles>
ได้พร้อมเลย
เอาเป็นว่าเตรียมใจเหรอ <chuckles> ไม่ใช่เออเขาเรียกว่าเตรียมความพร้อมให้พร้อมแบบทุกด้านแล้วกันนะคะอาจจะต้องเคลียร์คิวแบบทุกอย่าง
ซึ่งแฟนๆก็รอนะรอ
แฟนรอแล้ว
ค่ะ
รอตั้งตารอ
ค่ะก็หวังว่าจะได้ร่วมงานกันเร็วๆนี้ค่ะอืม
อยากอยากให้เบลบอกกับแฟนๆบางคนที่เขาแบบแบ่งกันทำเป็นพวกเนี้ย
เอออาจจะแบบแบ่ง
เออ
โอ้โฮ
คิดมากไปคิดมากไปไหมเรา
ดราม่า
ไม่มีอะไรเลยจริงๆค่ะคือเหมือนเราก็เป็นทั้งแบบนักแสดงร่วมช่องแล้วก็อยู่สังกัดเดียวกันด้วยยังไงก็แบบเป็นพี่เป็นน้องกันไม่มีปัญหาอะไรกับใครเลยค่ะ love พี่แอนมากค่ะ <chuckles> อืม
โอเค
ค่ะ
พี่เบลยืน
ให้เบลขึ้นไหม
ท่านหนึ่งได้ไหม
เบล
ได้ค่ะ
เบลเบลขึ้น step
สเต็ปหนึ่งหรือสอง อันนี้
โอเค อ่ะ
อืม
ตรงนี้นะเบลหนึ่ง
เดี๋ยว ก่อน